อ๋อช่างพงสิเมื่อนะมาทางเดียวกันเนาะ
ท่าเดียวกันเนาะ
อ่าแม่ต๋อม
แล้วงึดหลาย
แม่ต๋อมใจหายเลยครับ
ไป
หัวเลยครับ
เกาหัวเลยครับ
ถึงเมื่อถึงเมื่อ
ครับกับ จ่าเอ็มนี่บ่
กับ จ่าเอ็มเลยเหรอ
ไปส่งฮอดบ้านแล้ว
เพราะว่า จ่าเอ็มห่างจากบ้านข่อยก็ประมาณแปดกิโล
หาหากิโล
ห้ากิโลเนาะ
โอ้บ่ไก่
อ่า
เอาก็เสียพาบ่ไปบ่เสียพา
ถึง เสื้อผ้าอยู่บ้านก็ได้
เอาถ้าเขา
เอาเอาแต่เขานี่ล่ะ
เอาแล้วก็
เออเอาข้าวสารนี่ล่ะ
เอา เจ้าดังแล้วเจ้าทิมข่อยติ
สิทิมนะข่อย
เอาพอแล้วครับทิ้งนะฮะเคลียร์
ดังแล้วเรียก
ไปไป
ก่อนเด้อเคลียร์ก่อนเด้อ
นี่
ไปหาลุงพลแล้ว
แล้วจะทิ้งแม่น้องมาต่อยแล้วฮะ
เคลียร์ในบ้านก่อนเด้อ
รถรถจอดอยู่ทางพุ่นนะรถน่ะ
จอดไว้ใส่รถนะ
ไปแล้ว
คือเป็นแบบนี้คนเฮาเนาะข่อยละงึดหลายว่ะ
อ่าแม่เอ่อมาต่อยไม่คุย ไม่ง้อเลยเหรอไม่ง้อเลยเหรอ
ไปโลด
ไม่ดังไหมเหรอ
เอ้าบ่ง้อเลย
เออไปโลด ไปไปไป
เอา
ไปโลด
เอาไปเอาเพิ่นมาแม่เพิ่นมามาเอง
เจ้าสิไปอยู่กับไผกับไปโลด
กลับบ้านครับช่างพงช่างพงไม่สบายใจนะครับตอนนี้
ลุงลุง
มาลาลุงครับมาลาลุง
ไปแล้วถึงเมื่อบ้านเลยเด้อ
สิกะสิกลับอุดรนะแม่
ไปอุดรครับ
กลับอุดรน้ำเนี่ยนะ
ไปกับจ่าเอ็มครับ ครับ
ว่าไอ้นี่ยังก็เมียบ่สนใจ
อยู่นี่ก็บ่มีประโยชน์หยังครับ
เมียบ่สนใจ
เมียบ่สนใจหยังครับ
เอาเมียมาสนใจไป
เมียสิไปหาบัวฝรั่งข่อยเมื่ออยู่กับแม่ข่อยแล้ว
เอา ก็เฮาตกลงกันแล้วเด
ฮะ
้
หยัง
ก็เจ้าบอกว่าเจ้าอยากได้ผัวฝรั่งเจ้าก็ไปเอาโลดเจ้าบอกข่อยนั่น
ไปลวกข่อยก็เมื่อหา
เจ้าบัดคือสิแบกกระสอบข้าวนี้ข่อย
มันเกิดยังเกินเกิดยังเกินคือได้บ่แบกสอบคราวนี้บัดนี้
นี่แล้ว
โอ้
เมื่อบ้าน
กดล้าหน่อย
เอาลุงพลเป็นสักขีพยานหน่อยครับ
เออ
เป็นสักขีพยานเด้อถ้าบ่ไป ถ้าบ่ไปโดนครับ
ไปโลดไป
เดี๋ยว
อ๋อครับผมเกิดอะไรขึ้นนะครับ ช่างพงถึงได้แบบ
รถอยู่ไส
รถอยู่สวนยาง
แบกสอบข้าวนะครับ ได้ล่ำลา
ไปกันเนาะ
ลำลาเมียเจ้าไปลำลาไปก่อนล่าก่อนล่า
ไปรถ เอาไปเอารถเด้อเถ่าเด้อผัวฝรั่งน่ะเด้อ
ไปโลด
ข่อยสิไปหาแม่ข่อยแล้ว
ไปโลด
โอ้
ข่อยกินข้าวเบิดกระสอบนี่ข่อยก็ยังสิมา
คนกัน เนี่ยอย่ากลับมาไหมล่ะ
ฮะ
กลับมาเฮ็ดหยัง
เอากลับมาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าแล้วเนาะ
โอ้ข่อยบ่ได้ให้มาเด้อกินหมดแล้วมาเนี่ย
ข่อยให้โอกาสเจ้าไปหาผัวฝรั่งข่อยกินข้าวเบิดนี่ก่อนข่อยจังสิมาข่อยเอาข้าวไปกินไปทำใจซะก่อน
ถ้าหาบ่ได้ก็สิกลับมา
เออ
เอาถ้าข่อยหาบ่ได้เด้
ฮะ
ถ้าข่อยหาผัวฝรั่งบ่ได้เด้
มันก็ต้องมีเด้อเนาะ
ข่อยก็สิกลับมาหาเจ้า
เอาเจ้าฝรั่งไว้จังน้อยได้ป่ะ
ให้จังไดข่อยดีใจแหม่
กอดกอดขา ดีใจ เจ้าเจ้าก็ว่ากอดขาเล่าให้เบิ่งจังหน่อยนะ
ก็อีหยังก็ว่าข่อยดีใจ
โอ้ยตาย โอ้ยเราเป็นแต่เลี้ยงตัวเถอะเนาะบัดนี้สร้างคง
ข่อย
อุตส่าห์เฮ็ดประชดจังซี่เขาเจ้ายังบ่เห็นใจ
ข่อยอยู่นี่ก็มีประโยชน์หยัง
บ่มีประโยชน์ครับ
อ่าลำพันอีกทิ้ง
เฮ็ดตัวให้เป็นประโยชน์บ่
บ่มีประโยชน์อิหยังเลยแม่
เป็นไงยายเป็นไง
โอ้
ยามมื้อคืนเรียนประโยชน์บ่ได้
แม่
ลูกหลาย
จังสั้นผมก็สิพาไอ้ายเมื่อ
เออเออ
เออ
ไปเมื่อ
โอ้นี่ว่าภารกิจนี่ว่าภารกิจด่วน
ไปเมื่อ อืม
โอ้ซ่อม
ช่างพวกเราแบกสอบเขานี้ออกจากบ้านหน่อย
โอ้นี่แสดงว่า ไอ้ต๋อมแถมข้าวสารให้เลยใช่ไหมครับนี่
แส
เออ
โอ้
แค่ว่าสารนะข่อยได้ไหม
แถมข้าวสารให้ไปเลยนะครับ เชิญครับเชิญเอ็ม
สอบหนึ่ง
ไปเอารถมา
ไปไปเอารถมาเอารถมา
กินหมดแล้วมาเอาใหม่เด้อ
อ่า
บอบอบอทิ้งเลยทิ้งเลย
ข่อยขอเข่าสอบหนึ่งเนาะอ่าเนาะ
บอกข่อยให้สิบ่
อาข่อยกินเบิดนี่ข่อยตั้งสิกลับมา
โอ้ยเจ้ากำลังแล้วไปเนี่ยจักหน่อย
โอ้ย พี่น้องร่างจังใดประกาศ
ไปแล้วลุงเอ้ย
ไปแล้วครับ bye bye
ป้าๆว่าอยากได้ผัวฝรั่งสิ
โชคดีครับ
ขึ้นมาขึ้นมามันบ่แม่นต้องไปโลด
มันนักบ่อะ
บอกยังเลยแม่
มันนักบ่เนี่ย
เอากอดลุงนะไปกอดลุงนะกอดลุงนะ
ไปไปไปล่ำไปล่าไปไปล่ำไปล่าลูกไปเรียบร้อยเด้อ
ค่อยบอกให้กอดเมียพ้น
จับมือจับมือ
เขาบ่มาโกหกตาโลก
เอามาโกหกซะลูก
แล้วโกหกเมียเจ้าอะพอ
อ๋อ
มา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 
เอาอ้าวนี่เอ้ย
ไปไป อันนี้คือเป็นเป็นคอนเทนต์นะครับ ข้าวกระสอบนี้
นี่
ข้าวกระสอบนี้จะไปมอบให้แม่บ่าวหอมนะครับ
วางก่อนวางก่อนมันนัก
อืมเป็นของแม่
จะไปมอบให้แม่บ่าวหอมนะครับ
ไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน
โอ้ส่ง
ลุงพลแกล้งแล้ว
ไปไหนแม่บ่าวหอมอยู่ไสอยู่บ้านบ่
เอามาอีกแล้วเอามาอีกแล้ว อะเดี๋ยวไปมอบอะ
ไปไปบอก
เออ
คิดว่าจะเอาไปให้แม่ฝากเอ็มไปให้แม่
โอ้โหนึกว่าจะกลับอุดรแน่จริงสิหนีออกจากบ้านคุยละเงือดเจ้าเลยเว้ย
เอาไปให้แม่บ่าวหอมครับ
เอาไปไหนครับเนี่ย
เอาแปดพอดีแปดนาทีพอดี ไป
ไปผิด ก็รับไปนั่นละกับไปรับไปนั่นละได้อยู่
เอาแม่บ่าวหอมอยู่ไหนครับ
ต้องรัดไปแบบ
อ้าวแล้วแม่บ้าหอมก็อยู่นี่ดิคือบ่ให้แล้วแบกไปรอดจางพง
โอ้โคตร
นี่แม่แล้วอยู่นี่แม่แล้วแบกไป
มันแบกไม่ได้แบกไม่ได้
โอ้ดอนอยู่นี่เนาะ
หาแล้วแบกไปรอด
โอ้อะ
เอาแบกส่งมอบเลยป่ะเนี่ย
ไปไป ส่งหอบเลยส่งหอบเลย
อันนี้ข้าวกระสอบนี้ ขอมอบให้กับคุณแม่นะครับ
จากช่างพง
ครับครับครับ
แม่ก็รับเลยครับ
รับเลยครับ แบกเอาไปเลยครับคุณแม่
เฮ็ดบาป
มันนักดีนะนะ
เป็นบาปผู้เราละมาเนี่ยโอ้
โอ้
โอ
ย
้
โอ้ยเฮ็ด
โอ้
โอ้แบกไหมอีหลีอะ
บาป
โอ้แบกไหวแบกไหวแบกไหว
เอาไปส่งเอาไปส่ง
เอาไปส่งเอาไปส่งเอาไปส่ง
บอบอเดี๋ยวแบกไปส่งครับ
ได้รับแล้วเนาะไปเอาไปคืนนะ
รับเลยเนาะ
อ๋อขอบคุณช่างพงนะครับ ที่เอาข้าวให้แม่บ้านนะครับ
เอาถามไปอีก เอาถามเจ้าที่นี่ก็ได้ เจ้าเป็นยังก็ให้เพื่อให้เรา
วะ
ก็เราอยู่ด้วยกันนะครับ พึ่งพาอาศัยกัน
หน่อยครับ เอาข้าวมาให้ครับ
นี่ครับช่างพงเป็นน้ำใจของพี่พงนะครับ น้ำใจของพี่พง
ก็เราอยู่ด้วยกันเนาะเราต้อง
โอ้สุดแดงเลยแจ๋วเลย
พึ่งพาอาศัยกันนะครับนี่คือ
เยอะที่สุดนะครับ ก็เลยเอาข้าวมาไว้ให้นะครับ
เอ่อเพราะว่ามีโครงการใหญ่ อืม ไม่เกินอาทิตย์แม่บ้านก็จะ
อาทิตย์นี้
ที่นี่แน่นอนเนาะ
อืมจะสร้างสร้างบ้าน
ไม่กี่วัน
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าครับ
ผมก็ ข้าวเหนียวครับ
อ๋อ
จะได้เอ็นใหญ่ครับ
ครับ โอ้ยอันนั้นมันข้าวเย็น อันนี้มันข้าวเหนียว
ครับผม โอเคนะครับของ
ครับขอบคุณ
พอไหมครับนี่พอ
มอบให้ครับ
ครับผม
กินไหมครับนี่ ช่างเราเยอะเด้
ช่างเยอะเหรอไม่พอก็เอามาไปสีมาให้อีก
ค่อยเสริมอ่ะ
โอเคดีดีดี
มีมี
ค่อยไม่เสริมใหม่
สงสัยจะไม่พอ
นี่ครับไว้เสริม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่พอแล้วครับ
ขอบคุณ
เราโครงการ
ครับ
ค่ะค่ะ
เราอ่า
ฝาก
เริ่มน่าจะเป็นที่หน้าเนาะ
ครับผม
ที่หน้าเริ่มแน่นอน
ครับ
ครับ
เราดูเงินแป๊บหนึ่ง
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
โอเค
เรา
โอเค
นะครับนะ
พวกเราก็จะไม่เอาค่าแรงนะครับทำครั้งนี้เรา
ครับ
อ่าคลิปนี้เรา
จะไม่เอาค่าแรง
ครับผม
ก็
สักบาทเดียวนะครับ เราจะเต็มใจทำ
อ่าสนุกสนาน
จะรั่วไม่รั่วอยู่
จะมี
กันนะครับนะ
ที่เรานะครับคราวนี้
จะมีข่าวดี
ใช่
ขอบคุณค่ะ
อาจจะหลังวันเกิดลุงนะครับ ผมก็คงจะแจ้งครับ
นะครับหลังวันเกิดลุงน่าจะมีข่าวดีนะครับเดี๋ยวนี้เราทำ
ก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับข้าวเหนียวหนึ่งกระสอบ
ล้อกันสนุกสนานนะครับนะช่างพงก็ไม่ได้ไปอุดรันะครับ
คร บ
ร้อยโล
นะ
ค่ะ
โอ้ร้อยโล
สรุปว่า
แต่ก่อนมันเป็นกระสอบป่านร้อยโลเลยเนาะ
เป็นคอนเทนต์ของเราคอนเทนต์
อ่าเอากับข้าว
อืมใช่
เป็นเป็นเป็นห้าสิบ
ให้แม่บ้านพี่บอก
โอ้คอนเทนต์นี้
เพราะว่าจะมีโครงการทำบ้าน
คิดกับพี่พงษ์ไหมเมื่อคืนเนาะ
อ่า
เนาะ
ก็ตีบทแตกมากนะพี่พงษ์วันนี้
ข้าวหอมกันนะครับ
กับแม่มะต๋อยนะครับ
ว่าจะกลับบ้านแล้วเออ
ข้าวมาเลี้ยงทีมงานช่างขอบคุณ
สรุปไปก็ไม่กลับเนาะ
คุณนะครับ
ยูทูบเบอร์เรานี่แหละ
ทำไมพี่บ่าวหอมหน้าตาดีผิดปกติ
ช่วยกัน ไม่ต้องจ้างช่างเนาะ
หน้าตาเป็นตัวดีเหรอ
คือผู้ชม
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตัวดีถ้าไปสอบเนี่ยเขาไม่สอบนะ
มีราศีมีราศี
มีราศีมีราคีขึ้นมาอีกเยอะ
โอเคนะครับทุกท่านเนาะแปดนาที
บอถ้าได้โอเคถ้าได้ฮอตแปดนาที
เอา
ยังยัง
พรุ่งนี้ก็มีของขวัญนะ
เราตันไว้แล้ว
ของหนูหอดแล้วเด้อค่ะเด้อ
นี่
พรุ่งนี้
อันนี้เตรียมไว้ให้ลุงนะครับ
เดี๋ยวไว้ให้ลุง
อ๋อเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เลย
เอาเซอร์ไพรส์กับเซอร์ไพรส์จะมาโชว์ให้อย่างล่ะ
อ่
เสื้อไว้
เฮ้ย
า
ใบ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 
เออ
ไปกันค่ะ
อย่าบอกใครนะนะอย่าบอกใคร
เซอร์ไพรส์โอ้
อุ้มอีไปก่อนอุ้มอีไปก่อน
ดอกมันคืออีหยัง
โอ้โอ้เดี๋ยว
มีมี
อย่าบอก
ดีแล้ว
มี
ใครนะ
เป็นตัวอย่างเดี๋ยวจะไปหาเซอร์ไพรส์ใหม่
มี มีอีกนะคะมีอีก
แม่บอกหอมรู้โลก
มีอีกเยอะ มีอีกเยอะ
ยังมีอีกเยอะอยู่พรุ่งนี้ผมจะเดินทางเดี๋ยวอาหารการกินก็คงจะมีเพิ่ม
ครับ
อืมอาหารการกิน เมื่อใดจะได้เห็นเฮียนก่อนวะ
โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
เมื่อใดได้ เฮียน
สวัสดีครับ